เฮ้ย โอ้โห ไปหาสแนปนี่กูต้องหาของอะไรหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับวัยรุ่นทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ BABYBAD พาทัวร์โลกเวทมนต์นะจ๊ะ EP ที่ 8 แล้ว โอ้โห เอ๊ะ EP ที่แล้ว อ้าว End Day ได้แล้วนี่ EP ที่แล้วเราจบที่อะไรนะ เราได้การ์ดของดัมเบิลดอร์สินะ 135 คะแนน นี่เรเวนคลอ ใช่ไหม88 คะแนน สลิเทอริน เฮ้ย ทำไมเขาเก่งจังเลยอ่ะ ยังไม่จบเทอมอีกเหรอเนี่ย เอ้ยคุณพอตเตอร์ ขอดูก่อนว่าเราต้องไปทำอะไร เขาให้เรา ยังไม่มีภารกิจ งั้นเราต้องไปคุยกับเพื่อนๆ เฮ้ย ลืมชื่อนายไปแล้วนะชื่ออะไรนะ แฮกวิดใช่ไหม
Dear Harry, I heard Professor Snape asked you to find some moondew for your potions class. I can't believe he would ask such a thing. Moondew only comes out at night, and it's found deeper into the Forbidden Forest than it's safe for a first year to go. Meet me in my garden tonight, and I'll take you to where it grows. That way you'll be safe. Hagrid.
ให้เราไปหาแฮกวิดเหรอ แฮกวิด แฮกวิด พวกนายไม่ไปกับเราเหรอ จะปล่อยให้เราไปคนเดียวเหรอ
There better not be anybody in there.
เสียงใครว่าเมื่อกี้ เอ๊ะ หรือเราต้องย่องออกไปวะ ที่มันน่าจะดึกแล้วนะ เอาละเราลงมาชั้นใต้ดินละนั่นเป็นทางนี้ ไม่ใช่ชั้นใต้ดินดิ <laughs> ชั้นล่าง ชั้นล่างยังไม่ถึงใต้ดิน ขี่ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ขี่ในโรงเรียนไม่ได้เหรอ
Hey, you! Gotcha!
โอ้ เฮ้ยเอาละครับคุณ เอาละครับ เฮ้ยโอ้โห เอาละครับ คุณพอตเตอร์บินไปแล้วครับแล้วบินไปไหนแล้วทีนี้ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น โอ้เพลงบิ้วจังเลยแฮะ เฮ้ยเอาเลี้ยวไปไหนล่ะ ฮาร์รี่ คุณพอตเตอร์ลงเร็วคุณพอตเตอร์คุณพอตเตอร์จะไปไหน <laughs> ลมมันตีหรือไงนะ ลงเหอะคุณพอตเตอร์ลงเหอะลงเหอะ เออ เดินเอาดีกว่านะคุณพอตเตอร์ <laughs> เป็นการลงจอดที่น่าอายมาก
Is that you, Harry? Hurry up. I want to get started.
นี่ถ้าคุณเล่นเกมขับรถหรือขับเครื่องบินนี่
Right then, now,
ตายตั้งแต่นาทีแรกเลยหรือเปล่านะ
listen carefully, because it's dangerous what we're going to do tonight, and I don't want no one taking risks. There's a unicorn in there being hurt badly by Summit.
เออเราจะ
It's the second time in a week.
ได้เข้าป่าต้องห้ามไป เจอยูนิคอร์นสินะ
I found one dead last Wednesday.
Could a werewolf be killing the unicorns?
Not fast enough. It's not easy to catch a unicorn. They're powerful magic creatures. I never knew one to be hurt before.
And what if whatever hurt the unicorn finds us first?
There's nothing that lives in the forest that'll hurt you if you're with me. Right then. Follow me.
โอเค มีเลือดไหมฮากวิก นายจะขี่ไม้กวาดไหม ขี่ไม่ได้แล้ว อ๋อพอเข้าสู่ในเรื่องแล้วขี่ไม่ได้แล้วแหมจะซนซะหน่อยคุณพอตเตอร์ อ๋อนี่ เฮ้ยทางนั้นเหรอป่าต้องห้าม เดี๋ยวคุณพอตเตอร์ขอ เปลี่ยนเวทมนต์หน่อยไม้กายสิทธิ์ <laughs> ไม่ใช่ นิมบัส 2000 อาจจะไม่เหมาะคุณพอตเตอร์แล้ว
Lumos!
หรือไปทางนี้ เฮ้ย ใช้ไฟเลยได้ไหม
Incendio!
ไม่เป็นไร มันแพ้คาถาคัตเตอร์เปล่าวะ <laughs> ลืมจะลืมไปแล้วตัวนี้
Diffindo! Flipendo!
แล้วก็ตัดใช่ไหม
Diffindo! Diffindo!
อ๋อจริงด้วย
Flipendo!
อ้าว นี่ไม่ใช่ยูนิคอร์นนี่ มันยูนิคอร์นตรงไหนเนี่ย <laughs> กบจ้า กบจ้า เฮ้ยมันดูถึกขึ้นหรือเปล่า <laughs> มันถึกขึ้นหรือเราอ่อนลงวะ เอาละครับ วิชา4 คูณ 100 เมตร <laughs> เอาละครับวิ่งวิ่งกันมาเลยทีนี้ อ๋อต้องโดนพร้อมกันเหรอ โอ้ยกว่าจะรู้หลักการสู้ โหต้องตายพร้อมกันด้วย
Flipendo! Diffindo!
ปัญหาคือแฮร์รี่จะหลงหรือเปล่า เออ โอ้ยไม่ทันไรคุณพอตเตอร์จะล่วงแล้ว คงไม่ได้ให้กระโดดหรอกนะ มุดมุดมุดไปก่อน เดี๋ยวไม่น่าไว้ใจยูนิคอร์นไม่น่าจะร้องงี้หรอก เฮ้ยนี่มีกล่องสมบัติ อ๋อนี่ไง เราแค่มาต้นไม้ต้นนี้แค่นั้นแหละ เฮ้ย อ้าว เอ้าอยู่แค่ตรงนี้เองนี่ แค่นี้นะ <gasps> ปวดแผล
You all right there, Harry?
The unicorn's dead, Hagrid. It's in that clearing back there. What was that thing?
A monstrous creature. It is a terrible crime to slay a unicorn. Drinking the blood of a unicorn will keep you alive even if you are an inch from death, but at a terrible price. For you have slain something so pure that from the moment the blood touches your lips, you will have a half-life, a cursed life.
But who would choose such a life?
Can you think of anyone?
กินเลือดยูนิ คอร์นเพื่อต่อชีวิตตัวเองเหรอนะ
Some say he died. Codswallop, in my opinion. Don't know if he'd enough human left in him to die.
Do you mean to say that that thing that killed the unicorn, that was drinking its blood, that was Voldemort?
I'm saying nothing. Let's get going.
แล้วอันไหนบอกว่ากลับไง
Lumos!
เฮ้ยยูนิคอร์นไตยูนิคอร์น เฮ้ยเอ็นไนได้เลยแต่คุณพอตเตอร์อยากขี่ไม้กวาดกลับอะ <laughs> อ๋อต้องไปพื้นที่ขี่เหรอ โอ้ ดึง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 ตึงตึง แล้วทางเข้าอยู่ทางไหนนะ เฮ้ยนั่งไง ใช่แน่ๆทางมันดูมีเหมือนมีประตู เฮ้ย ว้าวพอดี คุณพอตเตอร์ชอบลงอะไรอย่างงี้ด้วยดิ คือ เฮ้ยมันลง <laughs> มันลงได้ไหมเนี่ย ลงได้ไหมลงไหม เฮ้ยนั่งไงประตู ใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องจอดให้ถึงติดพื้นขนาดนี้เลยเหรอถึงจะเปิดประตูถึงจะลงจากนี้ได้ เอาเข้าไม่ได้ เอ็นไนท์เหอะ <laughs> คนดูอาจจะเบื่อแล้ว มึงขับอะไรของมึงเนี่ย เช้าวัน ใหม่ยังไม่มีอะไรภารกิจ ต้องไปคุยกับเพื่อนอีกทีนะ
You mean you know who's out there right now? In the forest?
But he's weak. He's living off the unicorns.
But if he comes back, you don't think he'd try to kill you, do you?
I think if he'd have had the chance, he might have tried to kill me last night.
And to think, I've been worrying about my potions lesson. We've got to learn how to mix the antidote to common poisons. I hope you've collected all of the ingredients.
อ้าวต้อง เดี๋ยว เราจะไปที่ Poison Dungeon อีกครั้งหนึ่ง ไปหาสเนปเหรอ เดี๋ยว ไปหาสเนปนี่กูต้องหาของอะไรหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ Copy Magic ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง อันนี้เรามีแล้ว เฮ้ยอะไรวะ อันนี้เหมือนจะเอาไปแล้วใช่ไหม Living Dead และอันนี้ อะไรอะ อะไรจากหนอนอะบอม เวิร์มอันนี้ spawn เหรอ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนว่าเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้เดี๋ยว ออกไปหา
I wouldn't go in if you haven't collected all of the ingredients Snape asked for.
ไม่มีจริงด้วยต้องไปหาก่อน โอเค ภารกิจเราคือให้ไปหาไอเทม เฮ้ยไปได้เลยคุณพอตเตอร์ถึงเวลาที่เราต้องบินกันอีกแล้ว โอ้โหเพลง เฮ้ย ไปไหนเนี่ยคุณ แอนาล็อกกูมีปัญหาแล้วล่ะ กำลังจะเท่ๆเลยโค้งไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อึ๊บ คุณพอตเตอร์ อาจจะเอาที่ป่าต้องห้ามนะของ เช็คก่อนเช็ค ไหนเอ่ย เฮ้ย ลองตัดดิเผื่อมีอะไร
Diffindo!
เฮ้ยมันมีทางขึ้นด้วย หรืออาจจะมีอะไรในนี้ ทางนี้เราเคยมาหรือเปล่านะ ทางนี้เราไม่เคยมา ไม่รู้แฮร์รี่ต้องเก็บก่อน
Flipendo!
อาจจะมีประเด็นในอนาคต
Flipendo!
มันมีให้ตัดเชือกหรือเปล่าต้องเช็คก่อน เดี๋ยวมันอยู่ใกล้กันมากเลยนะกบ เล็งไม่ได้แสดงว่าตรงนี้ยังไม่น่าใช่ เริ่มทางนี้ก่อน
This must be a flobberworm. Now how do I get the mucus?
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อเราต้องเก็บหนอนตัวนี้
Flipendo!
อุ้ย เฮ้ย one shot kill อะ ไหนๆต้องอาจจะต้อง burn หนอน
Incendio!
burn ไม่เป็นไร เฮ้ย
Flipendo!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเข้ามาใกล้
Flipendo!
เฮ้ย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  อาจต้องล่อหนอนหรือเปล่า
Flipendo! Flipendo!
เนี่ยมันเหมือนเป็นรูปหนอนอยู่ที่พื้นเลย
Flipendo!
อุ้ยเฮ้ยเราก็เก่งกันนะเนี่ย แล้วไงต่อ แล้วไปทางไหนต่อ คงไม่ได้โดดไปนะ จะเป็นทางนี้ ทางนี้มีเค้ก นี่ไง ไว้ โอ้ยยังไม่ ตึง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  เว้ย แค่เนี้ยนะ เราได้มาหนึ่งแล้ว เสร็จไปหนึ่งภารกิจ โอเค แล้วเหลืออะไรกันหนึ่งนะ สปอน ทางนี้ เอ๊ะ ทางนี้ทางเข้าหรือเปล่านะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันเล็งได้
Incendio!
โอ้โห ใช่ไหม
Incendio!
แม่ เอาละเราเข้ามาในถ้ำแล้ว เราขาดอีกอย่างหนึ่งคือสปอน รอบนี้ นี่ไง อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าเห็ดระเบิดเหรอ เออแฮะ ฉันยังไม่ได้ไป เดี๋ยวฉันลองไปห้องแห่งความลับอันนี้สักหน่อย <laughs> ฉันมีอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยอะไรนะ ถั่ว เอ๊ะต้องมีกับดักหรืออะไรแน่ๆ ยิงระยะนี้เลยได้ไหม
Flipendo!
ไม่ได้ นี่มัน ทางเข้าหรือกับดักอะไรมาเนี่ย อ๋อ มีตรงนี้ด้วย เฮ้ย มีกรง มีดี <laughs> มีดีที่มีกรงเฮ้ย เดี๋ยวขอเคลียร์ทีละตัว จึ๊บ แค่นี้โอ้โหกับดักง่ายมาก เอาแล้วครับเขาจะตายหรือไม่ มิโทรมินิโท
I need to find somewhere to put these gnomes.
Flipendo!
เฮ้ย กินกบกินกบกินกบ มันชนทีถั่วกูปิวหมดเลย เฮ้ยมันไม่มีเบรกเลยหรือไงนะ
Spook chocolate. Ugh, liver. Ugh, sprouts.
แล้วถั่วที่อยู่ข้างบนไม่ลงมา
Oh, toast.
เฮ้ยไม่ลงมา เมื่อกี้เห็นหนวด หรือฉันตาฝาดไป <laughs> เฮ้ยกบกบกบ
Diffindo! Diffindo!
เอ๊ะทางมันแคบลงหรือเปล่านะ
Diffindo! Diffindo! Incendio!
ดอกเดียวตายเลยได้ไหมอ่ะ เหมือนจะไม่มีจริง
Diffindo!
โอ้ย
Diffindo! Diffindo!
หักกิ่งหักกิ่งไม่จับตอนกิ่งให้หมด ไอ้ลีลาเยอะไปหน่อย
Incendio!
โอ้
Diffindo! Incendio!
โห เฮ้ยเหมือนเก่งขึ้นนิดนึงแล้วคุณพอตเตอร์
Diffindo! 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 Incendio!
ตายไหมมึงต้องตายแล้วนะ เฮ้ยคุณพอตเตอร์แข็งแกร่งขึ้นแล้ว เฮ้ย คุณพอตเตอร์อย่ามาตายเพราะเห็ดก็ได้ใครไม่รู้
Flipendo! Diffindo! Flipendo! Flipendo!
เฮ้ยนี่เปล่าสปอน ได้แล้ว เหมือนคุณพอตเตอร์จะเมาเลยนะ เก็บได้อีกป่ะ <laughs> อาจจะตายเพราะสปอนจริงด้วย <laughs> นี่ได้แล้วใช่ไหมโอเคได้แล้วไปกลับได้แล้วคุณพอตเตอร์ ไปไม่มีเราพวกนายจะไม่เรียนกันเลยหรือไง
You have collected all the required ingredients for the antidote to common poisons. The antidote to common poisons is in the large cauldron over there. You can fill your potion vial when required. Quidditch against Slytherin today? Good luck, Potter. Then again, now that you've proven yourself against a troll, a little game of Quidditch should be easy work for you.
อะไรยังมีควิดอีกเหรอ
Even if it is against my boys.
แล้ว EP น่าจะได้เล่นไหมเนี่ยควิกดิกเนี่ย พร้อมแบบพร้อมจะซิ่งมานานแล้ว เดี๋ยวต้องไปห้องแห่งความลับกัน เอา จบคัดแล้วเหรอครับ ศาสตราจารย์สเนกเดี๋ยวเฮ้ยที่นี่ก็ดูดน้ำยาได้เหรอเนี่ย อ้าว ศาสตราจารย์ทำงี้ก็ได้ให้เราไปหา quest ยังไม่จบแฮะ เฮ้ยมันมีสีม่วงกับสีแดงนี่ สีแดงกินแล้วอะไรเพิ่มพลังเปล่า แต่เป็นแฮร์รี่ร่าง berserk กินดิร่าง berserk เปล่า <laughs> ไม่มีอะไร โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่เป็นร่าง berserk เลย
That was disturbing.
I tell you what's disturbing. Snape smiling. Quidditch against Slytherin, eh? It'll really wipe the smiles off their faces if we win.
Just as long as we're not wiping you off the field.
Come on, Harry, follow me.
เอา บากบอก follow me มา เราต้องไปสมัครควิดดิชสินะ ประตูยักษ์
Today, we're going to see Slytherin play Gryffindor in the last match of the year. Lee Jordan here commentating on what might turn out to be the game of the year. Slytherin versus Gryffindor. The two teams are pretty evenly matched, but only one will be the winner today. I'm sure everyone's been looking forward to this match. I know I have. And there's the snitch, and Potter's after it.
อ้าวมาถึงเล่นเลยเห รอ
Potter edges into the lead.
เฮ้ย
That must have hurt.
เอามา
Oh, he's in free fall.
เฮ้ยเฮ้ยนึกว่ามาแค่ซ้อมมือเนี่ยเอาจริงเลยเหรอ
By Angelina Johnson for Gryffindor.
เฮ้ยเฮ้ยโหอยู่ก็เริ่มเก่งขึ้นมา เฮ้ยแล้วอยู่ก็เอียง ลมอาจจะตีก็ได้ เฮ้ย ไม่ได้แฮะไม่เข้าวง
And the quaffle is passed. Slytherin shoots. And Slytherin scores. That's excellent flying by Harry Potter.
เฮ้ยอย่าเรียกชื่อบ่อย <laughs> อย่าเรียกชื่อบ่อย
It's sad to see Potter playing so badly.
เฮ้ยเมื่อไหร่จะจับได้เนี่ยลูกอะไรนะ
Potter needs to look where he's going.
ลูกฟินิชเหรอ
Potter.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเหมือนมีคน ชน
It's within his grasp. He's going to have to get close again.
ว้าว ว้าว
So close. A shot at goal.
เย้
Don't know what Harry thinks he's doing. If I didn't know better, I'd say he'd lost control of his broom.
เฮ้ยดู ดิโดนขัดขวาง
Maybe something happened to it when Flint blocked him.
No, can't nothing interfere with a broomstick except powerful dark magic. No kid could do that to a Nimbus 2000.
ฮะไม่จบอีกเหรอ
Ah,
ว่าเข้าวงไม่ทันแฮะ
He's forgotten how to fly.
โอ้เกิดอะไรขึ้น
He's back in control. That was a great save. He regains control. Potter nudges ahead. Look out, Potter. Potter's so close.
It's Snape. He's jinxing the broom.
โอ้
What do we do?
Leave it to me.
ต้องขับอีกเหรอเนี่ย
And Gryffindor scores.
มีอีกนิดนึงจะจบแล้ว อดทนไว้เราไปด้วยกัน
Potter needs to look where he...
เฮ้ยบูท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 
Look out, Potter! Potter edges into the lead.
บูทบูทไปอีก
What is he doing?
ทำไมมัน อะไรหลอกกู
It looks like the broom's got a mind of its own.
โอ้ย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 
He regains control.
จะฝึกความแม่นละโอเคเฮ้ยโหเก่งจริงๆเลย
Well, that's unfortunate.
Unfortunate nothing. He's got the snitch.
โอ้สำหรับวันนี้น่าจะจบแล้วล่ะ
Well done, Harry.
Hurry! It was Snape. Hermione and I saw him. He was cursing your broomstick, muttering. He wouldn't take his eyes off you.
I know a jinx when I see one. I've read all about them.
We've got to go to Dumbledore.
Come on, Harry, let's go.
End day แล้วได้ไหมไม่ได้ต้องไปหาดัมเบิลดอร์อีกอ้าว
What are you three doing?
We want to see Professor Dumbledore.
See Professor Dumbledore? Why?
It's sort of secret.
Professor Dumbledore left 10 minutes ago. He received an urgent owl from the Ministry of Magic and flew off for London at once.
He's gone?
Yes, Mr. Potter. Gone. And so should you be. Goodbye.
End day แล้ว โอเคครับ สำหรับ EP นี้คงต้องจบไว้แค่นี้ก่อนแหละ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้า จุ๊บ ดูคะแนนก่อนดูคะแนนก่อนไป ฮัฟเฟอร์พัฟใช่ไหมฮัฟเฟอร์พัฟ 79กริฟฟินดอร์ 140เรเวนคลอ 93 สลิธีริน ชื่อคล้ายๆกับพวกน้ำยาบ้วนปากเลยฮะ แล้วมันลิสเตอริน